มีมีพี่บอลมีพี่เจแปน มีนิกกี้มีก้าวแล้วก็มีพี่แจ็คแฟนฉัน คิดว่าเราหน้าตาเอาเอาเงี้ยไล่เลเวลใครหล่อสุดหล่อน้อยถ้าเทียบกับเรา
ครับผม ถ้าเทียบกับผมใช่ไหมครับก็คืออันนี้ก็อันนี้แนวเอ่อหน้าเหมือนปลาดุกไม่หล่ออยู่แล้ว
ครับผม
ล้อมล้อมไว้ที่เรา
เออหน้าเหมือนปลาดุกหน้าเหมือน
มึงพูดดี
หน้าเหมือนปลาดุกไม่หล่ออยู่แล้ว อ่ะต่อไป
ใช่ใช่อันนี้ก็คุณนิกกี้คุณนิกกี้เขาก็แนวน่ารักแต่ไม่ได้หล่อ
เออเออ อะ
นี่นี่
ๆมึงไม่กล้าด่าหรอก
อ๋ออ่ะ
มึงกลัวมันเคือง
ใช่ใช่
หน้า
รู้ความลับเขาเยอะ
อ่า
เออเขาไม่กล้าด่า
มึงกลัวเพื่อนงอน
พี่บอลพี่บอลพี่บอลเหรอพี่บอล
พี่บอลลอยแล้วเก่งเพราะด้วย
เออเออ
ชอบร้อง TikTok กับแฟนเขาเออดูอยู่ดูอยู่
อ๋อ พี่แบนพี่แบนน่ะพี่แบนพี่แบน
ฮะ แฟนก็ชอบแนวหาลูกค้าให้ผมโอเคอยู่
อุ้ยอุ้ยลูกค้าไปถึงยังไงคะซื้อเสื้อซื้ออะไรเหรอ
ฮะ เออเออลูกค้าไอไอไอ้ไอใน YouTube เขาอะ
อ๋
อ๋อ
เออก็มี
อลูกค้าลูก
เป็น partner เป็น partner
เอา partner
partner ใช้ได้
ผลประโยชน์
แต่เรื่องแฟนก็ผมก็รู้แต่พูดไม่ได้
สุดท้าย เอาไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดและสุดท้ายสุดท้าย
ไม่พูดไม่พูดเก็บไว้ให้ อันนี้รักเลยคุณเก้าคุณเก้า
สุดท้าย เออ เออ
นักนักร้องนักร้อง
นี่นี่ปลาดุกมันเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำน้อง
เฮ้ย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 
อย่าทำน้อง โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกมาเลย
ไม่ไม่ไม่ไอตอนที่ปิดอ่ะแล้วเขาตีอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือคืออ๋อเป็นไอ้การแสดงไง
มันเป็นการแสดง
อันนั้นแหละ
อ๋อตีตีอย่างงี้อย่างงี้
กูให้อายุมึงอะอายุในวงการไม่เกินอีกสองปีมึงเยอะ
เฮ้ยไอ้จังหวะเมื่อกี้ที่เขามามามาแฉเราเราเคืองไหมเคืองไหม
ไม่
เฮียเหมือนตะโพนเลยอะ
ทั้งทั้งที่มันข้างในก็เอออ้าอ้ากับเรา
เออร้องด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แต่เปิดมา
มันเคาะอย่างนี้ เฉลย ไม่เกินปีครึ่งเอากูลดเลย